สวัสดีค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า คุณพยายามทำอะไรมาตลอดเลย ทำทุกวิถีทางแล้ว แต่สิ่งที่คุณอยากได้กลับไม่เคยเกิดขึ้นเลย นั่นแสดงว่าคุณอาจกำลังใช้พลังดึงดูด ผิดทิศผิดทาง ผิดวิธีอยู่นั่นเองค่ะ เพราะจักรวาลไม่ได้ให้สิ่งที่คุณอยากได้นะคะ แต่มันสะท้อนสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ทั้งหมดค่ะ ดร.โจ ดิเพนซ่านะคะ เคยกล่าวเอาไว้ค่ะว่า ความเป็นจริงเกิดจากสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณฝันเฉยๆนะคะ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในคลื่นความถี่ของความกลัว คุณก็จะยังคงดึงดูดสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกลัวกลับเข้ามาหาคุณ มันเหมือนกับเครื่องรับวิทยุอะค่ะ ถ้าคุณตั้งคลื่นผิด คุณก็ไม่มีวันเลยที่จะได้ฟังเพลงที่คุณอยากฟังตอนนี้ ต่อไปนี้นะคะ จะเป็น 5 แนวคิดค่ะ ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณเป็นที่สามารถดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้เข้ามาในชีวิตของคุณนั้น มีอะไรบ้างนะคะ แนวคิดที่ 1 คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยาก แต่ดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการความมั่งคั่ง แต่ในใจคุณยังเชื่อเสมอว่าคุณขาด คุณจน คุณกำลังสั่นคลื่นความถี่ของความขาด ไม่ใช่ความอุดมสมบูรณ์ เพราะกฎแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานจากคำที่คุณพูด หรือสิ่งที่คุณเขียนบนกระดาษเพียงอย่างเดียวนะคะ พี่ออยอยากจะบอกว่ามันทำงานจากพลังงานที่คุณส่งออกไปจริงๆ ในทุกลมหายใจ ทุกอารมณ์ และทุกความเชื่อในใจของคุณ ถ้าคุณอยาก แต่ใจคุณยังคงรู้สึกตรงกันข้าม จักรวาลจะสะท้อนสิ่งที่ใจคุณตอนนี้เป็นอยู่กลับมาเสมอ เพราะจักรวาลไม่ฟังคำพูด ฟังพลังงานที่คุณเป็น คำพูดเป็นเพียงเครื่องมือ แต่จักรวาลจะอ่านพลังงานที่อยู่ข้างในใจของคุณ เช่น ถ้าคุณพูดว่า ฉันร่ำรวยแล้ว คุณพูดว่า ฉันร่ำรวยแล้ว แต่ในใจคุณกลับเต็มไปด้วยความกังวลเรื่องหนี้สิน วันพรุ่งนี้ฉันจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าบัตรเครดิตนะ พลังที่คุณส่งออกไปจริงๆ ก็คือความขาดแคลนยังไงล่ะคะ มันไม่ใช่ความมั่งคั่งสิ่งที่คุณอยากได้ หรือในบางครั้งคุณบอกว่าคุณน่ะคิดบวกอยู่นะคะ แต่ความรู้สึกของคุณน่ะมันเป็นความรู้สึกแบบลบๆ มันก็จะยังคงดึงดูดสิ่งลบเข้ามาหาคุณอยู่ดี อย่างเช่นคุณบอกกับตัวเองว่าฉันจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าในใจลึกๆของคุณยังรู้สึกกลัว ล้มเหลว หรือว่าไม่มั่นใจ สิ่งที่ถูกปล่อยออกมาก็คือความกลัว ความไม่พอใจ จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาให้คุณเหมือนเดิมค่ะ พี่อ้อก็อยากจะบอกกับคุณว่าจักรวาลคือกระจกเงานะคะ มันไม่ได้สะท้อนสิ่งที่คุณอยากเห็น แต่มันสะท้อนสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้อย่างซื่อตรงที่สุด ถ้าภายในของคุณมันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ภายนอกของคุณก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาค่ะ แนวคิดที่2นะคะ อยากได้คือพลังขาดแคลน ถ้าคุณพูดว่าฉันอยากมี จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ จริงๆแล้วคุณกำลังย้ำกับจักรวาลว่าฉันยังไม่มีนั่นเองล่ะค่ะ มันเป็นการส่งคลื่นพลังงานของความขาดแคลนออกไปนะคะ พลังงานนี้ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ แต่กลับทำให้สิ่งนั้นยิ่งไกลออกไป ในทางตรงกันข้ามนะคะ การเป็นคือการส่งสัญญาณความอุดมสมบูรณ์ไปยังจักรวาลค่ะ แทนที่คุณจะบอกว่าฉันอยากรวย แต่ให้คุณฝึกอยู่ในพลังของการที่คุณมีความอุดมสมบูรณ์ มีมันอยู่แล้ว ก็คือฝึกพูดด้วยคำว่า ฉันคือคนที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้ว ความรู้สึกนี้จะทำให้คุณดึงดูดโอกาส การงาน และผู้คนที่สอดคล้องกับความมั่งคั่งเข้ามาหานะคะ เพราะความรู้สึกมีแล้วสำคัญกว่าการวิ่งตามหา คือแค่อยาก หัวใจของกฎแรงดึงดูดคือ ความรู้สึก ไม่ใช่แค่คำพูด คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณมีแล้ว มีแล้วด้วยความรู้สึกอะไรคะ ด้วยความรู้สึกขอบคุณ แล้วก็มีความสุขอยู่ในปัจจุบัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอบคุณ แสดงว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการนั้นแล้ว มันก็เหมือนกับน้ำในมือนะคะ ถ้าคุณบีบแน่นจนเกินไป น้ำจะไหลออกจนหมด แต่ถ้าคุณผ่อนคลาย มือจะสามารถโอบอุ้มน้ำไว้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ แนวคิดที่ 3 ความจริงภายในสร้างโลกภายนอก มีใครในที่นี้ไหมคะ ที่รู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะพยายามแต่งตัวให้ดูดีแค่ไหน ใช้สิ่งของสวยงามราคาแพงเพียงใด แต่ถ้าภายในใจของคุณยังรู้สึกว่าคุณด้อยค่า คนรอบตัวก็จะสัมผัสถึงพลังงานนั้นอยู่ดี เพราะว่าโลกภายนอกเป็นเพียงเงาสะท้อนของความจริงที่อยู่ข้างในใจของเรา เพราะความเชื่อในตัวเองคือแม่เหล็กชีวิต สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเองในวันนี้ คือแม่เหล็กที่ดึงดูดชีวิต เข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับทุกความรัก ความสำเร็จ หรือว่าความมั่งคั่ง จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาในรูปแบบที่เป็นรูปธรรม คุณสามารถเห็นได้ด้วยตาแล้วก็จับต้องได้นะคะ ทุกสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเองจะถูกสะท้อนออกมาในรูปแบบของผู้คนสถานการณ์ และก็โอกาสต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าวันนี้คุณเต็มไปด้วยความเครียด ความกดดัน หรือว่าความกลัว โลกภายนอกก็จะสะท้อนออกมาเป็นความวุ่นวายนะคะ เจอปัญหาต่างๆซ้ำๆนะคะ จะเป็นสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าคุณที่ตอกย้ำให้คุณมีความกังวลมากกว่าเดิม มีความเครียดมากกว่าเดิม แต่ในทุกๆวันน่ะ เราก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่เราจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์ความเครียด ความกดดัน ความกลัวเกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณสามารถที่จะฝึกให้ใจคุณสงบลงได้นะคะ แล้วก็ปรับพลังงานของคุณ ให้พลังงานของคุณน่ะมีจากเลเวลต่ำๆ ปรับพลังงานให้เป็นเลเวลสูงขึ้นมานะคะ แล้วความสัมพันธ์ หน้าที่การงานอะไรของคุณ ปัญหาต่างๆเนี่ย มันก็จะคลี่คลายของมันไปนะคะ เปลี่ยนพลังงานภายในของคุณวันนี้นะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณมันก็เหมือนกับจอโปรเจคเตอร์ค่ะ สิ่งที่คุณฉายออกมาวันนี้มันไม่ได้เกิดจากจอนะ แต่มันเกิดจากฟิล์มข้างใน ถ้าคุณอยากจะเห็นภาพที่มันสวยงาม เป็นภาพชีวิตของคุณที่มันสวยงาม คุณก็จะต้องเปลี่ยนฟิล์มภายในของคุณ คุณก็จะต้องเป็นคนทำ ฟิล์มของคุณ ฟิล์มชีวิตของคุณนะคะ ด้วยตัวของคุณเองค่ะ แนวคิดที่ 4 ค่ะ คุณไม่ดึงดูดสิ่งที่คุณอยาก แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณคู่ควร ในที่นี้มีใครเคยสงสัยไหมคะว่าความต้องการกับความเชื่อมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า แต่สำหรับพี่อ้อนะคะ คิดว่าความต้องการกับความเชื่อมันเป็นคนละเรื่องกันค่ะ เพราะว่าหลายครั้งนะคะที่เราจะชอบพูดว่าอยากได้สิ่งนั้น อยากเป็นสิ่งนี้ แต่ลึกๆแล้วจิตใต้สำนึกกลับไม่เชื่อค่ะว่ามันเป็นไปได้จริง หรือว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้น เพราะว่าจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของเรา แต่ตอบสนองต่อพลังความเชื่อที่ส่งออกไปเหมือนคลื่นแม่เหล็ก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาแต่พูด พูด พูด แต่พูด แต่คำพูดไม่ตรงกับใจนะคะ ก็คือจักรวาลน่ะเขาจะดูที่จิตใจของเราเป็นหลัก ไม่ได้ดูที่คำพูด การพูดเป็นการตั้งเจตนา เป็นคำสั่งเริ่มต้น แต่ถ้าจิตใต้สำนึกไม่เชื่อ คำพูดนั้นก็จะไร้พลัง เช่นถ้าคุณพูดว่าฉันมั่งคั่ง แต่ในใจคุณยังคิดว่าเงินหายาก คุณก็จะไม่สามารถดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณได้อยู่ดี สถานการณ์แบบนี้คุณจะต้องเปลี่ยนความเชื่อของคุณนะคะ จักรวาลจะตอบสนองตามความถี่พลังงานของคุณ การเปลี่ยนความเชื่อภายในคือการเปลี่ยนคลื่นใหม่ค่ะ เช่น จากการที่คุณพูดว่าเงินหายาก คุณก็แค่เปลี่ยนคำพูดของคุณใหม่ พูดว่าเงินคือพลังงานที่ไหลเวียนเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายๆแบบสบายๆ คุณจะต้องพูดแบบนี้บ่อยๆนะคะ เมื่อคุณเชื่อจริงๆ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะเริ่มเชื่อ และก็จะเริ่มทำตามในสิ่งที่เขาเชื่อ เขาก็จะหาหนทางสถานการณ์ต่างๆ มาทำให้เงินนั้นไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ แนวคิดที่ 5 ถ้าคุณอยากเปลี่ยนความจริง คุณต้องเปลี่ยนการเป็นของคุณก่อน สิ่งที่คุณเป็นภายในใจของคุณ คือรากฐานของทุกสิ่งที่คุณมี และทุกสิ่งที่คุณเห็นในโลกภายนอกนะคะ ต่อให้คุณพยายามวิ่งไล่ตามสิ่งที่คุณอยากได้มากแค่ไหน แต่ถ้าจิตใจลึกๆยังเก็บพลังงานตรงข้ามอยู่ คุณก็จะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์แบบเดิมๆ ซ้ำๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ภายนอกคือเงาสะท้อนของภายใน โลกที่คุณเห็นเป็นเพียงกระจกสะท้อนจิตใจของคุณ ถ้าในใจของคุณมันเต็มไปด้วยความกังวล โลกภายนอกก็จะเต็มไปด้วยเรื่องที่เป็นแต่ความกังวลเกิดขึ้น แต่ถ้าในใจคุณสุขสงบ โลกก็จะมีพื้นที่ให้คุณหายใจและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างง่ายๆสบายๆค่ะ คุณต้องเปลี่ยนการเป็นก่อน จึงเปลี่ยนการมีได้ ความจริงใหม่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเริ่มเป็นคนใหม่ในใจตัวเอง เช่น ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีสุขภาพดีนะคะ คุณก็จะต้องเป็นคนที่มีความรักในสุขภาพตั้งแต่ในห้วงความคิดของคุณ ไม่ใช่แค่รอให้ผลลัพธ์มันมาถึง แล้วค่อยบอกว่ามันดีหรือไม่ดี อารมณ์ที่คุณเป็นอยู่ปัจจุบันก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดเหมือนกัน จักรวาลไม่ได้ตอบสนองคำพูดของเรา แต่ว่าจักรวาลตอบสนองความถี่ทางอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าคุณอยู่ในพลังงานของความขาด คุณก็จะได้สิ่งที่คุณรู้สึกขาดต่อไป แต่ถ้าคุณอยู่ในพลังงานแห่งความรู้สึก อิ่มเต็ม อิ่มเอม สิ่งอิ่มเอมต่างๆ ความสุขความสำเร็จก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ มันเหมือนกับคุณอยากดูหนังโรแมนติกอะค่ะ แต่คุณกลับเลือกแผ่นหนังสยองขวัญมาฉาย แล้วคุณจะได้ดูไหมคะหนังโรแมนติก เพราะว่าภาพที่ออกมา มันก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่คุณอยากได้ เพราะว่าสิ่งที่ฉายออกมาคือสิ่งที่คุณเลือกไว้ข้างใน ใจของคุณเลือกไว้อะค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือหัวใจของกฎแรงดึงดูดค่ะ คุณไม่ดึงดูดสิ่งที่คุณอยาก แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นจริงๆในทุกขณะ ถ้าคุณอยากเห็นอนาคต ให้ดูที่ความรู้สึกปัจจุบันของคุณตอนนี้เลยค่ะ เพราะนั่นคือคลื่นที่จักรวาลกำลังจับสัญญาณอยู่ ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในคลื่นของความกลัว คุณก็จะสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความกลัวค่ะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ในตอนนี้ อนาคตของคุณก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาให้คุณเสมอ จำไว้นะคะว่าคุณคือผู้สร้างชีวิตของตัวคุณเอง คุณไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา และทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนการสั่นสะเทือน คุณกำลังสร้างโลกใหม่ให้กับตัวเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Activate Your Mind เพื่อรับปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีได้ทุกวันนะคะ สวัสดีความสุข สวัสดีความโชคดีค่ะ